ต่อไป สมบัติของวัตถุและหลักการเลือกวัตถุ สมบัติของวัตถุที่นำมาพิจารณาเลือกใช้ ให้เหมาะสมกับงานได้แก่ มีอะไรบ้าง สมบัติทางอะไรครับ สมบัติทางเคมี สมบัติทางกายภาพ แล้วก็สมบัติ
เชิงกล
สมบัติทางเคมีคือ เป็นการบอกลักษณะเฉพาะตัวที่เกี่ยวกับโครงสร้างและองค์ประกอบของธาตุต่างๆ ของวัสดุ เช่น ค่าความเป็นกรดเบส การกัดกร่อน การลุกติดไฟ ตรวจสอบได้จากการทดลองในห้องปฏิบัติการนะครับ ส่วนสมบัติทางกายภาพสามารถสังเกตได้จากลักษณะภายนอก เช่น รูปร่าง รูปทรง สี กลิ่น รสชาติ ความแน่นหนา จุดหลอมเหลว ตรวจสอบได้โดยการใช้ประสาทสัมผัส เช่น ใช้มือลูบสัมผัสพื้นผิวของวัสดุ หรือใช้เครื่องมือเฉพาะทาง เช่น เครื่องมือหาจุดหลอมเหลว เครื่องมือวัดการนำไฟฟ้า เครื่องมือวัดความชื้น แล้วสมบัติเชิงกลล่ะ คือการเกิดจากการตอบสนองต่อแรงภายนอกที่มากระทำ เช่น การยืดและหดตัวของวัสดุ ความเหนียว ความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งสามารถ ความแข็งแกร่งนะครับ ความสามารถในการรับน้ำหนัก และทนต่อการขูดขีดนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของอุปกรณ์และเครื่องมือช่างพื้นฐานในการแก้ปัญหาและสร้างชิ้นงาน ก็คือหมายความว่าเทคโนโลยีในการสร้างชิ้นงาน มีความจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์และเครื่องมือช่างในการผลิต ความรู้เกี่ยวกับคุณภาพของอุปกรณ์และเครื่องมือช่างเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยสำคัญในการออกแบบกระบวนการการผลิต เช่น ช่วยลดขั้นตอนในการผลิต ช่วยย่นระยะเวลาในการผลิต หรือช่วยเพิ่มจำนวนในการผลิตได้อย่างคุ้มค่านั่นเองนะครับผม ทีนี้ต่อมาหนึ่งเลย อุปกรณ์และเครื่องมือช่างพื้นฐานเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจครับ มีใครเรียกครูไหมเมื่อกี้ ไม่มีเนาะเรียนต่อนะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับการผลิต การจัดจำหน่ายและการบริโภคภายในประเทศ ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีระบบร้านค้าออนไลน์ทำธุรกิจขนาดเล็กมีช่องทางในการจำหน่ายที่เปิดกว้างขึ้น และสามารถส่งเสริมสินค้าให้ถึงมือผู้บริโภคอย่างง่ายดายอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นในระยะทางที่ใกล้หรือไกล อันนี้ก็จะเป็นบนหน้าจอนี้พวกเราเห็นมีเครื่องมืออะไรบ้างครับ
ไขควง
ไขควงหนึ่ง
สว่าน
สว่าน เครื่องมือคีม
ค้อน
แล้วก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานอื่นๆก็จะมีค้อนคัตเตอร์อะไรต่างๆก็ว่าไป 2หลักการเลือกใช้และการดูแลรักษาอุปกรณ์และเครื่องมือช่างพื้นฐาน นักเรียนมีวิธีการเลือกใช้หรือการดูแลรักษาอุปกรณ์ของเราไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ ปกติใช้แล้วโยนทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ เสร็จแล้วก็อึ๊ะนั่นสิเหรอ อ๋อไม่ใช่อ่ะเรามาดูกันเลยว่าหลักการเลือกใช้และการดูแลรักษา ย้ำว่าขั้นพื้นฐานนะ ส่วนใครจะถิ่มเขาปลาเนี่ยอันนั้นก็แล้วแต่อันนี้จะบอกไว้เฉยๆว่ามันมีขั้นพื้นฐานแบบนี้นะครับหนึ่งคือวัตถุประสงค์ของการนำมาใช้หรือความต้องการว่าเราใช้ทำอะไร เราใช้ทำงานอะไรแล้วใช้อย่างไรสองนะครับ มีความคุ้มค่าควรการมีความคุ้มค่าหรือเปล่า และสิ่งที่เรานำมาควรเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียนะครับสามต้องดูความเหมาะสม แล้วก็สภาพท้องถิ่นด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมว่าสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรากับอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า มันจะเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างหรือตัวเราเองไหม อันนี้เราก็ต้องดูด้วยว่ามันมีความเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็เป็นคือความเหมาะสมกับวัสดุที่เลือกใช้ อย่างเช่น ซื้อเลื่อยตัดไม้มาเอาไปตัดเหล็กได้ไหม ไม่ได้ ซื้อเลื่อยตัดเหล็กมาตัดไม้ได้ไหม ไม่ได้ หรืออาจจะได้ต่อให้ได้มันก็เป็นการใช้วิธีที่ผิด ดังนั้นเขาจึงบอกว่าความเหมาะสมกับวัสดุที่เลือกใช้นะครับ อย่างสุดท้ายเลยคือ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยคือ ความปลอดภัยต่อผู้ใช้ ซึ่งต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี่หมายถึงอะไร มีใครตอบได้ไหมได้แล้วอันนี้คำว่าไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี่คือส่งผลยังไง
ไม่รู้ครับ
จังไหนล่ะมีใครตอบได้ไหม
อะไรนะ
ต่อไปคือไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้ใช้ ประมาณว่าอันบ่ตัดนิ้วเจ้าของขาดนั่นล่ะ <laughs> อุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์เนาะ แล้วก็สภาพแวดล้อมหรือสถานที่ทำงานก็คือ สิ่งอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่รอบข้างเราคือไม่ส่งผลกระทบ อันนั้นคือพอแล้วนะครับ ต่อไปหลักการเลือกใช้ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ต่อไปเป็นการดูแลรักษานะครับ การดูแลรักษาอุปกรณ์ เมื่อกี้เป็นการเลือกเนาะ โอเค การดูแลรักษาครับ ควรศึกษาวิธีใช้ให้เข้าใจก่อนลงมือใช้ ศึกษาข้อควรระวัง การแก้ไขเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของตัวผู้ใช้ เพื่อนร่วมงาน และเครื่องมืออุปกรณ์อื่นๆ 2 ควรทำการตรวจสอบสภาพเครื่องมือให้พร้อมก่อนใช้งาน ปกตินี่เราจะใช้เครื่องมืออะไรเรามีการตรวจสอบก่อนไหมครับว่ามันมีข้อเสียหายตรงไหนไหมหรืออะไร
ตรวจสอบ
ตรวจสอบอยู่ใช่ไหมมีใครไม่ตรวจสอบไหม
บ่มีนะ
ใส่รถครับบ่ต้องตรวจมันดอก มันเพลงนั้นมันสดีดออกเองใช่ไหมมันสิบอก
ไปเลย
ก็เหมือนรถแต่ว่าเวลาเราจะเดินทางไปที่ไกลๆใช่ไหม เราก็ต้องมีการตรวจสอบสภาพรถก่อนว่า มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมเครื่องมือก็เหมือนกัน เราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าสมมติว่าเลื่อยอย่างเงี้ย เราเลื่อยไปมันจะดีดมาหาเราไหมอะไรเงี้ย มันจะมีความแบบระเบิดใส่เราไหมอะไรเงี้ย
เลยระเบิด
อันนี้ครูกลัวมากเลยนะ ครูเคยตอนเด็กๆ ครูเคยเลื่อยที่มันเป็นเลื่อยเครื่องอะแล้วปลั๊กมันระเบิดแต่ว่าเลื่อยไม่ได้หรอกครูก็เลยกลัว ต่อไปเมื่อเลิกใช้แล้วให้ทำความสะอาดและบำรุงรักษาตามคู่มือการใช้งาน และจัดเก็บให้เป็นระเบียบ มีใครทำได้ไหมครับข้อนี้
ทำได้ครับ
เมื่อเลิกใช้แล้วทำความสะอาดและเก็บเป็นระเบียบบ่แม่นโยนปึ้งโหลดอ่ะแน่ว่าแนวนี้แม่นได้นี่
ใช่เลยครับ
ต่อสุดท้ายก็คือเป็นการทำประวัติการซ่อมแซมเครื่องมือที่ชำรุดให้พร้อมใช้ครั้งต่อไปอยู่เสมอ อันนี้มีใครทำไหมครับ
ไม่
ไม่มี แต่จริงๆก็ควรทำนะครับ ต่อไปคือความรู้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาชิ้นงาน ความรู้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาชิ้นงานก็คือเทคโนโลยีส่วนใหญ่นะครับ ในปัจจุบันมีการใช้ระบบกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนสำคัญในการสร้าง ดังนั้นความรู้ในด้านกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราพัฒนาชิ้นงาน มีความเหมาะสมและตรงตามวัตถุประสงค์ได้มากขึ้นนะครับ ก็จะมีหนึ่งกลไกวิทยาศาสตร์เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เทคโนโลยีที่ตอบสนองความต้องการ หรือแก้ไขปัญหาให้มนุษย์
ไม่รู้ยังไง
นะครับ นักเรียนเห็นรูปภาพในบนจอไหมครับว่าเขามีรูปอะไรบ้าง
อ๋อ
รูปแรกคือรูปอะไรครับเนี่ย ล้อละเพลา มีใครไม่รู้จักวัสดุบนหน้าจอนี้ไหม มีไหม
ไม่มี
ไม่มี รู้จักกันหมดเนาะก็จะมีล้อละเพลาก็จะมีรอกสปริง เฟือง คาน มันใช่คานเด้
กีฬา
สองครับ ไฟฟ้าและอุปกรณ์ ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไฟฟ้าคืออะไรครับ
คือ
คือพลังงานระดับพื้นฐานในการใช้งานเทคโนโลยี
พลังงานระดับพื้นฐานในการใช้งานเทคโนโลยีให้สามารถ
ไฟฟ้าคือพลังงานระดับพื้นฐานในการใช้งานเทคโนโลยีให้สามารถแปลงเป็นพลังงานในรูปแบบอื่นได้ เช่นอะไร
ความร้อน
ความร้อน
แสงสว่าง
แสงสว่าง
พลังงานกล
พลังงานกล เรามาดูรูปตรงนี้
เออ
พลังงานไฟฟ้า พลังงานความร้อนนี่คืออะไร
ไฟ
ก็คือความร้อน
พลังงานความร้อน
ก็คือความร้อน
อันนี้คือรูปอะไร เตาแก๊ส
เตาแก๊ส
เขากำลังทำอะไร
ต้ม
แกงบะอื้อเสื่อม
ต้มมะขาม
พลังงานความร้อนก็คือการทำให้สิ่งของนั้น อย่างเช่นเนี่ย ทำกับข้าว ก็เกิดจากพลังงานความร้อน เนี่ย ต่อมาพลังงานความเย็น พลังงานความเย็น อันนี้เห็นเป็นรูปอะไร
ตู้เย็น
ตู้เย็นแช่ผักผลไม้ใช่ไหมครับ ใช่ อันนี้ก็เป็นพลังงานความเย็น แล้วพลังงานแสงล่ะ
หลอดไฟ
พลังงานแสงคืออะไร
โซล่า
หลอดไฟ
หลอดไฟที่อยู่ในห้องเรานี่มีพลังงานอะไรบ้าง
มีพลังงานความเย็น
มีพลังงานแสง
พลังงานแสง มีพลังงานกลไหมในนี้
มี
มีมีครับ
มีคืออะไรเอ่ย
มี
อ่า ตกไหมวะ
ตกมันกลเหรอ
ไม่รู้
สว่างมันไม่เคยมืด
พัดลมเป็นพลังงานกลไหม
เป็น
เป็น
ในกระ
พัดลม
มาต่อไป ไฟฟ้ากระแสคืออะไร ไฟฟ้ากระแสมีใครตอบได้ไหม ไฟฟ้ากระแส ไฟฟ้ากระแสครับคือการไหลของประจุไฟฟ้าผ่านวงจรไฟฟ้าโดยไฟฟ้ากระแสแบ่งออกเป็น2รูปแบบ ไฟฟ้ากระแสแบ่งออกเป็น2รูปแบบมีอะไรบ้าง 1 ไฟฟ้ากระแสตรง 2 ไฟฟ้ากระแสสลับ อันนี้คือรูปอะไรเนี่ยรูปอะไร
รูปวงจรไฟฟ้า
มันคือรูปทิศทางของการไหล กระแสไฟฟ้าเป็นกระแสตรงหรือกระแสสลับ
กระแสตรง
กระแสตรงนะครับ ต่อมามาดู และนี่คือรูปไฟฟ้ากระแสตรงหรือกระแสสลับ
กระแสสลับ
สลับ มีใครตอบตรงไหม แบบว่าแม่ก็ครับเห็นเส้นตรงแล้วได้ตอบตรงใช่ไหม ใช่ไหม
อ่าน
กระแสสลับหรือตรง
สลับ
สลับ
สลับ ห้องนี้เก่งนะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายคืออะไร มีใครตอบได้ไหม
ทำง่าย
วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายหมายถึงวงจรที่ประกอบด้วยแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลด อันนี้คือรูปภาพของการต่อวงจรไฟฟ้าจาก การต่อวงจรไฟฟ้าพัดลมจากไฟฟ้ากระแสตรง และมีรูปสวิตช์ไฟฟ้าแล้วก็แหล่งกำเนิดไฟฟ้า วิดีโอได้กี่นาทีแล้วฮะ
25ค่ะ
25
อืม
อีกนิดนึง ต่อไปไฟฟ้าอุปกรณ์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่ควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าภายในวงจร ตามที่ออกแบบไว้ ครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำหน้าที่ควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้า ภายในวงจรไฟฟ้าตามที่ออกแบบไว้แบ่งได้หลายประเภท ตามหน้าที่การใช้งานของอุปกรณ์ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ ครูตอบเองก็ได้สัก ต่อมาครูจะให้ดูวิดีโอ ตั้งใจดูนะ เพราะว่าเดี๋ยว